ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club นะคะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กัน Topic Random วันนี้คือเราไม่บอกสักที คือคุณมีอะไรที่ทำให้คนอื่นหลงรักนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัว ตัวอักษร 7 ตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ S G O L Q A B เป้าหมายเหรอ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน คุณมีอะไรที่ทำ โอ้ my god <laughs> จริงด้วยเนาะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะคะ ใบแรกเป็น Ten of Cups เรารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่วางแผนชีวิตค่อนข้างดีนะ หรือว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการใช้ชีวิตของตัวเอง คุณจะมีความฝัน คุณจะมีความต้องการที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่าสร้างครอบครัว หรือว่าสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง เป็นคนที่เก่งในการดูแลจัดการตัวเองได้ดีมากๆคนหนึ่งเลยนะคะ การจัดการเนี่ยครอบคลุมหลายด้านหลายอย่างมากๆด้วยเนาะ ทั้งในเรื่องของวุฒิภาวะทางอารมณ์ หรือว่าทั่วๆไปในการใช้ชีวิตนะคะ การงานการเงิน ผู้คนที่อยู่รอบข้างหรือว่าความสัมพันธ์ คุณบริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้ดีมากๆเลย ดีจนเรารู้สึกว่า ดีจนน่าอิจฉา <laughs> คืออิจฉาในทางที่ดีนะ แบบ เอ้ย คนนี้เก่งจังเลย ฉันอยากเก่งแบบเธอ เธอเป็นกำลังใจให้ฉัน เธอทำให้ฉันรู้สึกว่า เฮ้ย มันฝันใหญ่ได้ มันไปถึงนะ หรือว่า ชีวิตมันจะเป็นยังไงไม่รู้แหละ ถ้าคนเรามันตั้งใจ มันทำเต็มที่อ่ะ มันมีโอกาสจะไปคว้าเดือนคว้าดาวคว้าอะไรก็ได้อะค่ะ เหมือนคุณปลุกความฝัน ในตัวของคนขึ้นมา ทำให้คนกลับไปหลงไหล กลับไปนึกถึงความสุข กลับไปตามหาความฝันของตัวเอง กลับไปตกหลุมรักตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มัน ความสมบูรณ์ทางใจของคุณนะมันเยอะมาก พลังงานก็เยอะ พลังงานก็ดี และเป็นพลังงานที่หนุนนำคนที่อยู่รอบข้างได้ดีมากๆเลย คุณเป็นคนที่ เห็นโอกาสของชีวิตนะคะ แล้วก็ขอบคุณเก่งมากๆ ยิ่งคุณขอบคุณสิ่งดีๆ ที่คุณได้ในชีวิตของคุณมากเท่าไหร่ เหมือนพระเจ้าเหมือนจักรวาลจะยิ่งประทานส่งมอบ ส่งให้จัดให้แบบที่ที่คุณอยากได้เลยอะเหมือนอธิษฐานอะไรตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน อธิษฐานบวก ลงมือทำบวก ตั้งใจบวก สม่ำเสมอ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะค่ะ แทบจะการันตีความสำเร็จเลยนะ แทบจะเป็นสูตรความสำเร็จให้คุณได้เลย แล้วคุณก็ทำมันแบบชิลมากเลยนะ ในขณะที่คนอื่นมองเข้ามาแบบทำยังไงวะ <laughs> คือเหมือนง่ายเลยอะคุณทำเหมือนง่ายเลย เหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลย เหมือนไม่ต้องคิดเลย เหมือนเป็นธรรมชาติของคุณเลย เหมือนหายใจเข้าหายใจออก ตื่นเกิดมาแล้วเก่งเลย มันมีที่มาที่ไปอยู่นะ ไปถามคุณ คุณก็จะไม่ห่วงด้วยนะ ไม่ห่วงวิชา ไม่ห่วงความรู้นะคะ คุณอยากให้ทุกคนมีความสุขเหมือนคุณเลย ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ ได้ใช้ชีวิตอย่างที่เขาคนนั้นต้องการ คุณเป็นแรงสนับสนุนให้กับคนอื่นได้ดีมาก เป็นแสงสว่างให้กับชีวิตของผู้คน เป็นความสุข เป็นลมใต้ปีก เป็นแรงหนุนใจ คือแทบจะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะ คือถ้าทำได้นะ ทำอย่างนั้นจริงๆนะคะ หัวใจคือแบบสตรองมากๆเลย ต้นแบบเนาะ เป็นเหมือนคนต้นแบบ บุคคลต้นแบบแห่งปี โอ้ นี่ไง Five of Wands เจ็บมาเยอะนะคะ จัดหนักจัดเต็ม เจอมาทุกอย่างอะ เจอทุกหน้า แต่ก็รับทุกหน้าเหมือนกัน คุณจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากๆนะคะ คือไม่ใช่รับเฉพาะสิ่งที่ทำเราได้ประโยชน์ สิ่งที่ให้เงินให้ทองให้ความสุขให้ชื่อเสียง แต่คุณจะ รับแม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นทุกข์คุณก็รับเหมือนกัน แต่คือรับมาเราต้องเอามา เหมือนเอามาเจียระไนอะสิ่งที่คุณได้รับหรือคุณถือไว้อะคุณจะเอามาจัดการให้มันเข้าที่เข้าทาง ให้มันเกิดประโยชน์กับคุณได้ในที่สุดอะค่ะ เจอความทุกข์ก็มีความสุขได้ เจอความทุกข์คุณก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับความทุกข์ให้ได้ หรือว่าใช้ความทุกข์เป็นแรงขับเคลื่อน เป็นแรงขับดัน หรือว่าเอามา เขาเรียกว่าอะไรดี เอามา เหมือนกับมาเปิดมาเขาเรียกอะไรนี่นะ เหมือนมาส่องอะ มาส่องมาฉีกดูเป็นชิ้นๆดูสิ ความทุกข์หน้าตาเป็นยังไง ฉันจะผ่านมันไปได้ยังไง ฉันจะจัดการเรื่องนั้นเรื่องนี้ยังไงนะคะ <laughs> เราชอบความชิลของ energy คุณนะ เวลาเจอความทุกข์คุณก็เฉย คือนิ่ง ไม่ได้รู้สึกว่า โอ๊ย ความทุกข์มาอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ไม่ได้มีอาการกรีดร้องเลยนะ เจอความทุกข์ก็แบบจ้ะ แล้วไง <laughs> next คนต่อไปค่ะ ปัญหาต่อไปเชิญเข้ามาเลยค่ะ ฉันจัดการได้ทุกๆปัญหานะคะ ไม่หวั่น ไม่หวั่น ปัญหาไม่หวั่นไหว อะไรเลยในชีวิตนะ แล้วจะบอกด้วยว่า คุณเป็นคนที่เติบโตได้ดีมากๆจากปัญหา เหมือนมากกว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตอะที่คุณได้ดิบได้ดีทุกวันเนี้ย มันเกิดมาจากปัญหาทางนั้นเลย คุณอาจจะเกิดในครอบครัวที่ ไม่ได้มีฐานะมากมายอะไร แต่คุณก็แบบอาจจะเรียนเก่ง เรียนดี เรียนได้ทุน หรือว่า หัวดีค้าขายดีค้าขายเก่งกล้าลองผิดลองถูก คือทำมันจนมันประสบความสำเร็จอะ ทั้งๆที่เงื่อนไขมันไม่สมบูรณ์นะคะ คุณไม่เคยดูถูกดูแคลนว่าชีวิตคุณไม่มีเหมือนคนอื่นเขาอะ คือไม่มีเดี๋ยวจะสร้างให้มีให้ดู มันเป็นความแน่วแน่ในใจของคุณแบบนั้น เก่งอะ จัดการกับปัญหาเอาอยู่ คุณเป็นคนที่มีมุมมองที่ดีนะคะ The Hangman แสดงว่าใช้สติปัญญา ใช้ความรู้สึกนึกคิด ใช้องค์ความรู้ต่างๆ หรือว่ามีครูบาอาจารย์ มีความพยายามในการศึกษาค่ะ ค้นคว้าหาความรู้ จะรูปแบบไหนก็ช่าง พยายามคิด พยายามพลิกแพลงชีวิตเนาะ ตอนนี้ฉันเจออุปสรรคประมาณนี้ ฉันจะเอาตัวรอดยังไงดีนะ ฉันเจอผู้คนลักษณะนี้ เฮ้ย มันมาอีกแล้ว แพทเทิร์นเริ่มจะซ้ำ คือมีการสังเกต ชีวิตของตัวเองอะ อะไรที่มัน มันเจอแล้วมันเจ็บช้ำอะก็เก็บจดบันทึกเอาไว้เนาะเวลามันเจออีกอะมันเหมือนมันจะได้กลิ่นมาก่อนมันจะตุๆมาก่อนว่าเฮ้ยคุ้นๆคล้ายๆนะคะมันจะทำให้ มันจะไม่เจ็บซ้ำ ต่อไปวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่มันจะเป็นการเจ็บแล้วก็เหมือนแบบค่อยๆเก่งขึ้นทีละนิดนะคะรอบที่2มาซ้ำอีกรอบนึงเจอคนไม่ดีเนาะอาจจะแบบ หลบไม่ทันแต่ก็ยังดีว่าไม่สะเทือนมาก มารอบที่3คุณอาจจะแบบโอ้โหอ้าปากปุ๊บรู้เลยมาตรงนี้อยากได้อะไรต้องการอะไร มันก็จะเก็บกระบวนการเรียนรู้แบบเนี้ย ไปขึ้นมากไปขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยิ่งเจอ ปัญหาที่แก้ยากๆคุณก็จะต้องใช้ปัญญามากเหมือนกันมันก็ขัดเกลาตัวคุณไปในตัวเลย แต่คุณไม่ยอมแพ้นะไม่ยอมเลยแหละไม่ยอมอะไรทั้งนั้นนะ ไม่ยอมคือตราบใดที่มีลมหายใจอยู่อะค่ะ คือเลือดนักสู้มันเข้มข้นอะยังไงก็สู้ จะสู้ท่าไหนใช้วิทยายุทธแบบไหนไม่รู้นะ แต่จะไม่ถอยนะคะอะถอยนิดนึงก็ได้แต่ไม่ท้อแน่ๆเนาะ คือถ้าท้อหรือยอมแพ้มันก็จบเกมไงแต่ถ้ามันไปต่ออะ มันบางที เกมการสู้มันอาจจะเป็นเกมยาวก็ได้มันอาจจะไม่ได้วัดผลกันวันนี้พรุ่งนี้อาทิตย์หน้า เกมบางเกมมันอาจจะเล่นกันปีๆก็ได้นะ ถ้าไม่ยอมสักอย่าง หนทางชนะก็จะเป็นของเรา อู้ Ace of Pentacles คุณแก้ปัญหาแล้วคุณได้เงินได้ทองด้วยนะ หรือว่า น่าจะมีความสามารถในการ ทำมาค้าขายหรือประกอบสัมมาอาชีพอะไรใดๆก็ช่างนะคะ คนน่าจะมาปรึกษาคุณเรื่อยๆนะคุณน่าจะมีไอเดียอะไรที่แบบสร้างเงินสร้างทองที่คนอื่นเขานึกไม่ถึงอะค่ะคือเจ้าตัวเก่งอยู่แล้วแต่เขาไม่สามารถ ดึงพลังงานออกมาแปลเปลี่ยนรูปให้มันเป็นเงินได้อะแต่คุณทำได้ แล้วคุณก็ไม่ค่อยหวงวิชาด้วย ดีไม่ดีชอบไปสอนให้คนอื่นทำมาหากินด้วยนะไปบอกสูตรเขาไปบอกเขาทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเห็นมาเยอะผ่านมาเยอะนะคะแล้วก็มีพื้นฐานของการที่เป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จอะ เหมือนพอได้สิ่งนี้มาก็อยากแบ่งปันให้คนอื่นเช่นเดียวกัน ฉะนั้น อดไม่ได้อะค่ะเวลาคุณไปไหนมาไหนอะตาคุณจะคอย ส่องดูข้อมูลนู่นนี่นั่นเฮ้ยตรงนี้ทำอะไรมันรายได้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคอยเก็บข้อมูลอะไรที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงในชีวิตอยู่เรื่อยๆนะ แล้วก็เป็นคนที่ ยิ่งมียิ่งให้ยิ่งได้ นะคะ เวลาตัวเองมีก็ไม่หวง แล้วก็พร้อมที่จะให้ผู้อื่นในวันที่เขาต้องการหรือร้องขอนะ แล้วก็ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดี แถมยังสร้างความมั่นคงให้กับคนอื่นได้ด้วย มันน่าจะเป็นเพราะว่าคุณ มีความอยากรู้อยากลองเนาะ ชอบที่จะแบบทดลองทำนู่นทำนี่ เขาเรียกอะไรอายุน้อยร้อยล้านใช่ไหม ทำมาเป็นร้อยล้านแล้ว มันต้องสำเร็จสักอันหนึ่งแหละ ประมาณนี้นะคะ มีความแบบ กล้าได้กล้าเสียอยู่ มีความเป็นคนที่มีน้ำใจอยู่ในตัวเอง เห็นคนตกทุกข์ได้ยากไม่ค่อยได้นะคะ แบบอยาก support เขาอะ อยากช่วยเหลือเขา ยิ่งใครที่แบบ ลำบากนะ แบบ ถ้าตรงไหนคุณช่วยได้นะ คุณช่วยหมดนะคะ คือบางทีช่วยด้วยเงินทองไม่ได้อะ เป็นกำลังใจให้กันก็ยังดี เป็นคนที่มีบุคลิกของ ความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่มีให้กับคนอื่น แล้วมีแบบไม่ค่อยมีเงื่อนไขนะ ไม่ได้แบบว่าเธอมีอะไรมาแลกฉันนะ ฉันถึงจะให้เธอ เธอต้องให้ฉันก่อน ไม่ค่อยนะ แบบถ้าคือจะให้คือให้เลย ให้แล้วไม่ทวง ให้แล้วไม่ได้อยากได้เครดิตอะไร ไม่ได้ต้องการให้มาเชิดชูบูชานะคะ คือให้เหมือนให้ทิ้งอะ ทำดีแล้วเหมือนทำทิ้งนะคะ ไม่ได้หวังผลตอบแทน ไม่ได้อยาก เรียกร้องอะไรกับการให้ของตัวเอง แค่มีความสุขที่ได้ให้เท่านั้นเอง มีความสุขที่ได้แบ่งปันผู้อื่นนะคะ รักที่จะแบ่งปัน เหมือนเป็นคนที่แบบมีความสุขเต็มอะ ไปไหนก็อยากจะแบบปันให้เขาเนาะ ยิ่งเห็นตรงไหนมันแหว่งแหว่งไปอะไรเงี้ย คุณเติมตรงนี้ได้นิดๆหน่อยๆ คุณก็แบบคอยไปเติมให้ มันก็เลยเหมือนเป็นแบบ สายธารน้ำใจอะ คุณไปไหนมาไหน มันก็จะทำให้คุณเหมือนแบบสะดวกสบายในชีวิตอะ คุณน่าจะเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นเยอะนะ ช่วยเหลือคนอื่นเยอะ เรื่องอะไรก็ไม่รู้แหละ ช่วยได้ก็ช่วยทั้งนั้นนะคะ ไม่เกี่ยงว่าต้องเป็นคนรู้จัก ต้องเป็นคนมาคุ้น ถ้ามีโอกาสได้คุยกัน ถ้ามันไม่เหลือบ่ากว่าแรงจนเกินไปอะ เรารู้สึกว่าคุณยินดีมากๆเลย ที่จะได้ support คนอื่นได้ทำให้ชีวิตของผู้คนดีขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม แล้วเป็นคนไม่หยิ่งนะ ประสบความสำเร็จแล้วไม่หยิ่งเลยอะ คือแบบทำตัว ติดดินด้วยซ้ำ ให้คุณมีเงินในบัญชีแค่ไหนอะ คุณก็แบบ ไม่ได้ แปรเปลี่ยนตัวตนที่แท้จริงของคุณอะ ไม่ใช่ว่าแบบอยู่สูงส่งแล้วเหยียบย่ำคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย จะไม่มีลักษณะนั้นเกิดขึ้น เอาจริงๆอะยิ่งคุณอยู่สูงเท่าไหร่อะคุณยิ่งอ่อนโยนกับคนอื่นมากขึ้นนะเหมือนแบบ คือปกติก็ใจดีใจฟูอยู่แล้วใช่ไหมพอมันมีมากๆมันเหมือนแบบโหหัวใจมันยิ่งขยายใหญ่โตมโหฬารไปใหญ่เลย ยิ่งอยาก ยิ่งสงสารเขาอะยิ่งอยากเห็นคนอื่นดีเหมือนกับตัวเองอยากเห็นคนอื่นมีความสุขไม่ต่างกับตัวเองไม่ต่างกับจากที่ตัวเองเป็นนะคะ ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะว่าคุณมีอะไรที่ทำให้คนอื่นหลงรักนะ ความใจใหญ่ใจกว้างความใจดีของคุณนั่นเองเนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย